เอาละสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะ Sakkuu นะ ในเกม Gundam G Eternal นะทุกคน ก็อันนี้เป็นเกมใหม่นะ อันนี้มาป้ายยาเป็นคลิปแรกเลยนะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปเรามีเปิดกาชาด้วยนะ 22 โล 22 โลนะ คือไม่ได้เปิดอะไรไว้เลย คือบอกไงดีวะ ช่วงนี้คือแบบอันนี้เกริ่นๆไว้ก่อนนะ คือแบบช่วงนี้ทำงานเลิกดึกด้วยนะ แล้วก็แบบโอทีนี่มหาศาลมาก ก็เลยแบบไม่ค่อยจะว่างนะ เล่นเกมที่แบบมันเสียเวลาเล่นนานๆอะไรเงี้ย อันนี้เราก็โหลดเล่นโหลดเล่น แล้วก็ลบโหลดลบโหลดลบมาหลายเกมอยู่นะ จนมาเจอเกมเนี้ย ทุกคนว่ามันใช้เวลา เขาเรียกว่าอะไรนะ มันใช้เวลาต่อการเล่นครั้งหนึ่งค่อนข้างที่จะสั้นอยู่นะ ก็เลยแบบอยากจะมาป้ายยาไง แบบว่าเผื่อแบบน้องๆนะ น้องๆคนไหนที่แบบ ใช่ไหม คือตอนนั้นติดตามช่องตั้งแต่ตอนเป็นเด็กน้อยนะ ตอนนี้ก็แบบโตแล้วเนาะ ก็แบบบางทีอาจจะเรียนหนัก หรือแบบบางคนไปทำงานแล้ว ไม่มีเวลาเล่นว่ะพี่ แต่อยากหาเกมกาชาโง่ๆเล่นสักเกมนะ ก็อันนี้ก็มาเล่นเกมนี้ก็ได้นะ เพราะพี่ภูก็เล่นเกมนี้อยู่นะทุกคน ก็อยากจะแนะนำให้น้องๆเล่นไง คือรายวันเกมนี้ก็เคลียร์ไวนะ แต่ว่ามันได้เพชรน้อยอ่ะ ก็เดี๋ยวอธิบายคร่าวๆก่อนนะแบบบางคนบอกว่ารายวันมันเคลียร์ไวยังไงพี่ก็เดี๋ยวไปดู mission นะ นี่ก็มีอะไรนะ login นะ ใช้พลังงาน 50 อัปเกรดหุ่น สร้างหุ่น แล้วก็ซื้อของใน shop นะ แล้วก็ใช้อะไรนะ รับพลังงานในยานอยู่ในหน้าไอหน้า base นะ รับอย่างน้อย 20 พลังงานนะ ก็คือตอนเย็นก็ได้อะ บางคนนะ อย่างเราเนี่ยเข้างานมาตอนจะพักตอนเที่ยงกับตอน 5 โมงเย็นเนาะเราก็รับแค่ 2 ช่วงอะ แล้วก็ทำโอบางวันก็กลับมาก็มารับอีกทีตอนมัน rerun แล้ว เกมนี้ rerun ตอน 5 ทุ่มนะ ก็มันก็ไม่รู้ดิ มันเคลียร์ไวอยู่นะ เอาทุกคน อย่างที่บอกว่าช่วงนี้ลบลบโหลดโหลดเกมใหม่เป็นว่าเล่นเลยนะ คือแบบไม่มีเกมไหนอยู่ได้ยาวเลย มีเกมนี้เล่นมาได้เป็นเดือนแล้วยังไม่ลบเลย ก็บอกไว้ก่อนนะว่าก็ไม่ได้เป็นติ่ง Gundam นะ คือเขาเรียกว่าอะไร ดูภาคเดียวนะ ภาคยูนิคอร์นนะ ก็ชอบยูนิคอร์นนี่ยูนิคอร์น3ดาวอยู่หน้าจอขนาดนี้ นี่ไม่ได้รักหรือว่าอะไรนะ ตัวมันหลุด rate ออกมาจนมัน3ดาวเว้ย ไม่ใช่อะไร ก็มาเดี๋ยวเราไปดูนะว่า quest รายวันมันเคลียร์ไวขนาดไหนนะ เอาอันนี้ ตอนนี้ก็ 5 ทุ่ม 20นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนนี้มัน ประมาณไหนนะ มันเร็วประมาณไหน นี่เราก็มาถึงก็รับพลังงานก็ได้ ปึ๊บใช่ไหม แล้วก็ไปเคลียร์ด่านนะ เราเลือกเป็นเคลียร์ด่านอีเวนต์เนาะ เพราะว่าตอนนี้มีอีเวนต์อยู่ เนี่ยทุกคน แล้วเราก็กด skip ไปเลย เนี่ยกดไปเลย เนี่ยมันก็จะผ่าน mission ปึ๊บ อย่างไวอ่ะ แล้วก็อะไรต่อ ก็ไปเล่นอีนี่นะ ส่วนอันนี้ก็เป็นดันรายวันนะ ก็กด skip ไปก็ได้ของฟรี เนี่ย แล้วก็ ที่เหลือก็ยังไงดีอะ คือแบบก็แค่เข้ามาเคลียร์พลังงานอะ อย่าให้มันตันแค่นั้นเอง คือแบบถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสนะ อย่างเราก็ปล่อยตันหลายวันอยู่นะ บางทีขี้เกียจเข้าอะ เข้ามานั่งเคลียร์รายวัน เข้ามานั่งเคลียร์พวกนี้ก็เสร็จแล้วอะ ก็ มันก็ไวอยู่นะ เอา นี่แล้วก็ไปตรง develop นะ สร้างหุ่นตัวไหนก็ได้ เอาตัวหนึ่ง ก็เอาเป็นไอตัวนี้แล้วกันนะ ขี้เกียจไม่รู้จะสร้างตัวอะไร ใช้ตังค์ 2,000 ปึ๊บ อ่ะ แล้วเราก็ไปอัปเกรดหุ่นนะ ตัวไหนก็ได้นะสักตัว เราก็ไปเลือก สักตัว ตัวอะไรก็ได้ อัพเวลให้มัน เอาเป็น ตัวนี้แล้วกันนะ มันเก่งอยู่นะ ปึ๊บ มา พอ เหลืออะไรอีกเนี่ย ซื้อของในช็อปใช่ไหม ปึ๊บ เนี่ย ซื้ออะไรอะไรก็ได้เนี่ย ซื้อไป ของฟรีก็ได้นะเนี่ย เห็นป่ะ เคลียร์ mission รายวันเสร็จแล้ว คือมันไวอ่ะ คืออยากแนะนำนะ คือแบบ สำหรับคนที่แบบอยากเปิดกาชา อยากเล่นเกมแบบ ไม่ต้องใช้เวลากับมันมากอ่ะ ก็แนะนำนะ เป็นเกมหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเคลียร์รายวันไวนะ ได้เพชร 50 เม็ดนะ 50 เม็ดจุกๆเลยอ่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันก็ค่อนข้างที่จะ ไวอยู่พอสมควรเลยนะ เอาอันนี้ไม่ได้อวย แต่มันไวจริงๆ ปกติอะเกมไหนแบบต่อให้แบบภาพสวยขนาดไหนแบบ แอนิเมชันการต่อสู้แบบ เท่ๆนะ ภาพดุๆเลย แต่แบบ มันเสียเวลาพวกรายวันอะไรเงี้ย แล้วเวลาอีเวนต์เข้ามันนานเงี้ย เราก็ไม่เล่นนะ อย่างตอนนี้มีอีเวนต์ไอ้นี่ใช่ปะ ตอนนั้นเราปล่อย bot ด้วยนะ เรา auto ให้ bot มันเล่นอะ 3 ด่านอะ ด่านเนี้ย normal hard แล้วก็ expert ตอนนั้นหุ่นยังไม่เวล100ด้วยนะ ก็ไม่รู้ดิ ก็ผ่านได้นะ ก็ได้3ดาวเคลียร์ไวๆเลย ก็ อยากจะให้ทุกคนมาลองเล่นดูนะ เอาเผื่อแบบ อยากจะมาลองเล่นตามพี่ชายอ่ะพี่ชายเล่นก็แบบอยากเล่นด้วยอะไรเงี้ยลองดู นี่วันศุกร์นี้เขาก็จะเปิด PVP กันแล้วนะทุกคนนี่คือแบบ จะบอกว่าไงดีวะ อันนี้ขอระบายหน่อยคือตู้ limited ตู้แรกเว้ยมันเป็นไอตัวนี้ใช่ไหม Strike Freedom คืออันนี้แบบเซ็งมากเลยนะ คือแบบเปิดตัวเนี้ย150 roll อะไม่ออกเว้ย ประเด็นคือหน้าตู้แม่งทุเรศมากอะคือไม่ออกจนต้องไปเติมแพ็คไอ้2,300อ่ะ ได้เพชรมา50 roll นะ แล้วก็ได้ตั๋ว UR ใบหนึ่งก็นั่นแหละ มันออกหลุด rate แต่ยูนิคอร์นอะงงว่ะ ID เป็นอะไรไม่รู้ มันออกแต่ยูนิคอร์นจนยูนิคอร์น3ดาวอะเอา อันนี้เดี๋ยวบางคนบอกพี่รีจน ID แบบได้3ดาวหรือเปล่า ไม่ใช่นะ มันมาหลุด rate เอง ส่วนตัวที่เหลือก็ออกจากตั๋วฟรีบ้างอะไรบ้างนะ ก็นั่นแหละ แต่หลักๆก็คือที่ได้จากตู้ limited ก็คือยูนิคอร์นนะ แต่งงอะว่ายูนิคอร์นออกตัวเดียว แต่ตัวแม่งมีเป็น10ตัวแม่งออกแต่ยูนิคอร์นตัวเดียวได้ไงวะ เซ็งมากอันนี้ แต่ว่า นั่นแหละ มันก็ไม่น่าจะกินเวลาชีวิตทุกคนเท่าไหร่นะ คิดว่าอะส่วนพลังงานที่เหลือไม่รู้จะทำอะไรบ้างก็กด skip skip ไป แนะนำเป็นด่าน hard นะ ด่าน hard ด่านไหนก็ได้ลงไปเถอะ มันได้เนี่ย พวกทรัพยากรแล้วก็อุปกรณ์เอาไปอัพหุ่นนะ ค่อนข้างที่จะเยอะ แนะนำเป็นด่าน hard นะ ด่าน hard ภาคไหนก็ได้ อย่างเราชอบภาค Wing ใช่ไหม เราก็อาจจะไป ลงภาค Wing เยอะๆหน่อยนะ ด่าน hard อะไรเงี้ย แต่ด่านหลังๆมันลงได้แค่รอบ2รอบอะ อันนั้นเนี้ยหมดละพอ เอาได้2ตาใช่ไหม เอา2ตาไป ไม่อยากให้มันค้างไง เดี๋ยวตอนเช้าตื่นมาก็มาเคลียร์พลังงานต่อ มันก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากแล้วอะ เกมมันก็มีแค่นี้แหละ แต่ว่า เดี๋ยวมาพูดถึงเรื่องตู้กาชาบ้าง อันนี้ก็อธิบายไปคร่าวๆเนาะสำหรับพวกภารกิจรายวันอะไรอย่างนี้ แล้วก็ ตู้กาชานะทุกคนมันจะมีอย่างตอนนี้นะก็เป็นเซต้า Gundam นะ EX ก็ ถามว่าเก่งไหมก็เก่งนะ เป็นตัว damage จ๋าๆเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าไงนะ มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งมันจะไม่เป็น limited นะ แต่ว่า rate มันเท่ากันกับหน้าตู้ ก็คือมันมี2ตัวมาพร้อมกันใช่ไหม ตัวหนึ่งจะเป็น limited อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวธรรมดานะ ถ้าหมดตู้นี้ไปปุ๊บ มันก็จะไปลงตู้ถาวร เอ้ยไปลงตู้ limited ตู้หน้า แต่ว่ามันจะหลุด rate ได้ แต่ว่านั่นแหละ มัน ถามว่าดีไหม มันก็ ไม่รู้ดิ ส่วนตัวเราชอบ DO มากกว่า เราไม่อยากได้ ไอตัว limited นั่นเท่าไหร่ แต่ก็น่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เรา บอกทำไมต้อง22 roll พี่ก็ นายเชื่อเรื่องเลขมงคลไหม เราว่าเลข22เนี่ยแหละคือเลขมงคลนะ ก็ นั่นแหละ มันสองตัวไง มัน limited เอ้ย มัน ยังไงอ่ะสองตัวเนาะมันเลขคู่อ่ะแล้วมันก็แบบมา2ตัวมันก็เท่กว่าปะ ก็เลยแบบอยากจะเปิดสัก22โลจริงๆตอนแรกว่าจะเปิดสัก10โลนะแต่แบบ เกมนี้มัน rate ออกมันค่อนข้างทุเรศนะแต่อันนี้เราก็ดองเพชรอยู่นะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนเห็นปะเลข0ตรงนี้ เลข0ก็คือเปิดไปใช่ไหม1โลก็จะได้1แต้มนะ200แต้มก็คือการันตีนะกดแลกตรงนี้ได้เลย แต่ว่ามันจะไม่ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันจะทบไปตู้หน้าไม่ได้นะไม่เหมือนพวกเกมค่ายจีนทั้งหลายนะที่แบบเปิดแล้วแบบ แต้ม point มันจะสะสมไปอยู่ ตู้หน้าๆนะทำให้เราแบบเปิดอีกนิดหน่อยก็จะได้การันตีแล้วแต่อันนี้ไม่มีนะก็คือถ้าอยากได้ตัวไหนก็คือต้องเปิดตอนนั้นนะก็คือ10โลนะก็คือ1 multi เนาะก็จะ ใช้ทั้งหมดประมาณ 3,000 เพชรนะ 3,000 เพชรนั่นก็คือถ้าการันตี200ใช่ไหมสมมุติเราเอาแค่หุ่นนะเราไม่เอายาน อย่างตัวนี้นะยานตัวนี้มันไม่ limited นะมันออกตู้ถาวรได้ก็ บางคนอาจจะไปรอก็ได้แบบไม่ได้ทุ่มยานนะรอแบบอนาคตไปเปิดตู้ก็ให้มันออกยานก็ค่อยเล่นตอนนั้นก็ได้ เพราะว่ามันก็มียานอีกหลายลำนะที่แบบมันพอเล่นกับไอ้ตัว2ตัวตอนนี้ได้อยู่ ก็แล้วแต่นะทุกคน ว่าแล้วแต่คนจะคิดยังไงแต่ตู้ที่แล้วอ่ะทั้งยานทั้งตัวมัน limited ไงมันก็เลยแบบอย่างน้อยต้องได้ยานกับตัวเพราะว่ามันหาหลุด rate จากตู้หน้าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย แต่ตู้นี้ดีหน่อยนะสำหรับคนชอบภาคนี้โดยเฉพาะนะไม่เดี๋ยวเราจะมาเปิดใน22โลนะ ปกติจะเปิด10โล20โลให้ดูนะแบบอ่ะ อันนี้เราก็มาเปิดขำๆนะไม่รู้จะออกเปล่าออกโลเดียวได้นี่คือโคตรเท่เลยนะ ไปก่อน ฟิว มาแล้วอ่ะ คือการันตีมันจะมีไอ้นี่นะจอดับนะจอดับมันจะการันตี UR มันจะมี Gundam บินออกมาเยอะแยะเลยและตอนเราทัดเนี่ยบางทีก็ ถ้ามีอามูโร่โผล่มาอามูโร่จะแบบการันตี UR นะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงออกมาผู้หญิงก็จะเขาเรียกว่าอะไร ผู้หญิงก็จะ การันตีหน้าตู้นะ1ใน3ตัวไหนก็ได้นะ1ตัว แบบไม่รู้เลยมันก็มีโอกาสแตกข้างในนะเหมือนในเกม Bleach Brave Souls ก็อะไรอะโอริเมะออกมาอย่างเงี้ยหรอ อันนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะกล่องไม่แตกด้วย ยิงไปแล้วอ่ะอันนี้อธิบายไว้ก่อนเผื่อบางคนที่นี่ เห็นปะ rate มันทุเรศอ่ะ อันนี้ก็เท่าไหร่นะ อันนี้ก็1โลแล้วเห็นปะเลข0ก็เปลี่ยนเป็น1อ่ะ อันนี้อีก10โลก็จะเป็น11นะ11ดูดิ11เลขสวยๆ11จะมีปาฏิหาริย์ไหม จอไม่ดับอ่ะทุกคน เวอร์ไปเปล่า เฮ้ยเนี่ยแต่ถ้าลุงอย่างนี้ก็คือมีโอกาสออกนะ เอาไงดีวะจะพอไหม ไม่รู้ถ้าเกิดเอาออกดีออกหน้าตู้ก็คือพอแล้วนะ คือเกมนี้มันค่อนข้างเก็บเพชรยากอะทุกคนไม่รู้ว่า PVP ที่จะมาศุกร์นี้ก็มันจะได้อะไรขนาดไหนอะก็เดี๋ยวลองดู2 3 4 5 6 7 8 9 10มันจะออกเป็นอะไรก่อนเนี่ย2 3 4 5 6 7เฮ้ยตัวนี้ 8 9เนี่ยอะไรก่อนอะไรก่อน <laughs> เนี่ยป่ะมันหลุดเลทอ่ะทุกคน ทุเรศอ่ะ แต่ยังดีบาบาทอส ก็ยังดีอยู่นะบาบาทอสตัวแท้งค่อนข้างเก่งนะ ไม่รู้สิ skill คนขับก็โหดพอตัว แต่ว่าใครอยากได้หลุดเลทอะ มา อันนี้เราเปิดไปแล้วเราก็ต้องเอาอีกอะไม่รู้สิแต่ว่ามันจะจบอีกแค่11โลหน้าเท่านั้นนะทุกคน นี่บางคนบอกว่าอุ๊ยก็ดีนะพี่ออก UR เรทดีจะตายทำไมพี่ชายถึงบอกว่าเกมมันอุบาทนี่ไงทุกคน นี่เรา ไม่รู้ดิทุกคนต้องมาลองเองอะไม่รู้เลย150โลเราหลุดเรทรัวๆเลยอะเราไปได้ตอน50โลนะ ไม่หลุดเรทตอนนั้นน่ะคือแบบ เรียกว่าใจชุ่มได้ไหม แต่มันก็ทุเรศอยู่นะ กล่องเปล่าๆไม่มีอะไรเลย จะออกมาเหมือนเมื่อกี้ไหมไม่มีว่ะ มา อันนี้นะก็10โลสุดท้ายนะคือจะดองเพชรนะไม่ใช่อะไรหรอกอันนี้มาเปิดให้ดูขำๆนี้เห็นปะก็ชอบเซต้าอย่างหนึ่งนะท่ามันเหมือนอิจิโกะ <laughs> เบียวบีดว่ะมันใหญ่ว่าทุกคนตอนมันใช้ท่ามันเท่มากนะ แต่ชอบดีโอมากกว่า นี่มันเหมือนอิจิโกะยังไงนี่ไงทุกคนเห็นปะนี่เกสึกะ เทนโช โอ้ประมาณนี้เห็นปะ พี่แม่งทุกเรื่องแม่งกลายเป็นเรื่องบีดได้หมดเลย เนี่ยจอมันไม่ดับอ่ะทุกคน ออกแอนิเมชันกากๆแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะ เกลืออีกเอา2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันเนี้ยคือแห้ง3 4 5 6 7 8 9 เนี่ยว่าทุกคน rate มันทุเรศอ่ะ เราจะ เนี่ยเราก็พอแค่นี้ก่อนนะทุกคนคือแบบ คืออย่างที่บอกว่าตัวอยากได้มันเป็นตัวไม่ limited ด้วยอ่ะมันมีโอกาสออกไปมันมีโอกาสออกตอนอยู่หลังตู้นะ ตอนที่แบบตู้มันไปแล้วมันมีโอกาสกลับมาแต่ถ้าเกิดใครสมมุติแบบอยากได้ไอ้ตัวนี้นะ คามิวกับอะไรนะ เซต้า Gundam นะก็เปิดก็ได้นะอันนี้เราเปิดให้ดูขำๆนะ20 โลแต่ว่าจะเปิดต่อไหมเดี๋ยว ไม่รู้อ่ะรอดูอนาคตก่อน มันเหลือเวลาจนถึงสิ้นเดือนนะก็เดี๋ยวรอดูก่อนว่า สิ้นเดือนจะเป็นตัวอะไรนะแล้วก็ PVP ที่จะมาวันศุกร์นี้จะได้เพชรเยอะหรือเปล่านะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันตอนนั้นดีกว่า ก็มีประมาณนี้นะสำหรับคลิปตอนเปิดกาชาก็คงแค่นี้แหละ22 โล ทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีประมาณนี้อันนี้ก็เป็นช่วงป้ายยานะขายของป้ายยา แล้วก็แบบเผื่อบางคนแบบสนใจหรือว่าแบบอยากจะโหลดมาเล่นด้วยกันหรือว่าอะไรก็ ลองโหลดมาได้นะชื่อเกมก็ไอ้นั่นเลย Gundam E Eternal นะ ก็ลองโหลดมาเล่นกันได้นะทุกคนมีทั้งใน Emu นะแล้วก็แบบใน App Store Play Store มีหมดเลยนะแล้วก็ rate ก็ค่อนข้างทุเรศนะใครแบบ สมมุติว่ามีตัวอวยนะเคยดู Gundam มาผ่านๆเงี้ยเอ้ยผมชอบ Gundam Wing ว่ะพี่แนะนำนะแบบรี ID ตอนแรกๆเงี้ยได้ตัวหน้าตู้ในกาชานะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ ดองเพชรนะดองเพชรยาวๆแล้วก็ไปเปิดตอนนั้นดีกว่า โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะ คลิปหน้าคลิปไหนเราจะมาทำอะไรกันต่อก็โปรดติดตามกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ